นำทัพของสมาคมสื่ออุทัยธานีขึ้นมาขับกล่อมบทเพลงให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมและรับฟังณบัดนี้ค่ะ
เหมือน เขาแซวบอก หลายรอบถ่ายแล้วพี่หัวร้านขึ้นมาเถอะพี่ อยู่ทำแมวอะไรพี่ เดี๋ยวนะครับรอรอให้ขึ้นครบก่อนนะครับขอขอ พี่ชาตรีด้วยครับแล้วก็พี่น้ำตาลด้วยครับเชิญเชิญขึ้นมา
รอเลย
ไอ้ไอ้ดำไดมอนด์ไปไหนอะ
อ่าขอเชิญนะครับ
น้องเด็กเสิร์ฟขึ้นมาไหม
เพลงนี้ไปถึงเขาใหญ่เลยนะ แล้วเราจะ เอาไว้เป็นเป็น เพลงของสมาคม
ครับ ก็สมาคมสื่อมวลชนฝากหนังเรื่องหนึ่งไว้ด้วยครับ ตั้งใจทำมันเองและเจ๊งกันเองฮักเขาใหญ่
แล้วเดี๋ยวจะมี
เข้าโรงก็ดูกันหน่อย
เดี๋ยวจะมีฮักถ้วยขาแข้ง
ถ้าสำเร็จก็มีฮักคุ้ยขาแข้งต่อเนาะ จากพี่กำกับอ่าพี่ผู้กำกับใครนะฮะ พี่ พี่อะไรนะนายกพี่หอยอะไรนะ
เป้เป้
พี่เป้นะพี่เป้อารักษ์นะจากประเด็นเด็ดเจ็ดสี
เป้ อ่ะโอเคครบยัง เพลงอะไรล่ะไม่บอกเขา
ศรัทธาหินหินเหล็กไฟเนี่ยพี่
ศรัทธา เพลงนี้เพื่อให้เราสามัคคีกันนะครับ
จบไปเพลงนะครับพี่เฮ้ ยังไม่ได้ร้องนี่หว่า
คือเราเราจะไม่มีการแตกแยก เพลงนี้จะทำให้เรารู้ว่า เราเป็นใครมาจากไหน
ศรัทธาของพี่โป่งนะฮะ
ก็
อ่านี่แหละครับ
ถ้าร้องไม่เพราะโทษเลยนะครับคุณสำรวมบุญล้นแล้วก็ท่านโสพลนะครับ <laughs> ทองโพงาม
เชิญฟังให้เพราะนะฮะ ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ
ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนทางพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย
ฝากด้วยนะครับรักเขาใหญ่เข้าไปในโรงดูกันเยอะก่อนหนังจะเจ๊ง กลัวเจ๊งก่อน
รู้ที่ไม่มีที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร รู้ป่ะครับ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย เรื่องราวมากมายกี่ครั้ง ได้ใจออกกอดกันไว้ ต่างมีเหตุผลสำคัญ ให้บางคนยอมถอดใจ เพลงนี้มอบให้ท่านผบ.พิสารนะครับ
ผบไม่ติดหรอผบ
เพราะผบแกสู้จริงๆผมยอมรับ ไม่บอกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีทาง ก็ขอให้ประเทศไทยของเรานะครับสงบสุขและมีความสุขนะครับและทุกทุกท่านมีความสุขนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ลงลงกันแล้วไม่มีทิปเลยเหรอฮะ เอาเอา
ค่ะเนื่องจากบทเพลงที่ขับร้องนะคะมีความหมายซาบซึ้งมากๆเลยนะคะศรัทธาในนามของสมาคมสื่อมวลชนอุทัยธานีดังนั้นนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีมีของรางวัลมอบให้กับสมาคมสื่อด้วยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีได้กรุณาขึ้นมอบรางวัลให้กับ
โอเคโอเคลงเลยครับ
ท่านนายกสมาคมเป็นผู้รับมอบนะคะ ค่ะก็เป็นกระเช้าอวยพรปีใหม่นะคะ
ไดมอนด์เขาเรียกไม่ได้ยินเหรอ ไดมอนด์ทำไมไม่ได้ยิน
ขอบพระคุณนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็สมาคมสื่อมวลชนอุทัยธานีค่ะและใน
สายหลุดไปแล้วค่ะ